บรรยากาศหน้างานนะคะ
นะครับต้องขออนุญาต
วันนี้ที่วัดรางหมันค่ะ
บรรดาท่านผู้มีเกียรติพ่อแม่
เป็นงานครบรอบอายุ
นะครับ
94 ปี
วันนี้เราชมคอนเสิร์ตนั่งเก้าอี้อย่างสบายใจ
ของ สุรพลสมบัติเจริญ
นะครับ ต้องขออนุญาตนะครับ ท่านที่มานั่งแล้วจะใส่ตู้ก็ได้นะครับเพื่อเป็นทุน อาหารกลางวันให้กับนักเรียนครับ วันนี้พบกับศิลปินมากมายทีเดียวที่มีคุณภาพ เป็นงานครบรอบ 95 ปี 9 วัน 9 คืน โดยมีทายาท หัวหน้าสุรชาติสมบัติเจริญเจ้าของรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทานเป็นทายาทคนที่ 4 ของราชาเพลงลูกทุ่งสุรพลสมบัติเจริญเป็นเจ้าภาพตลอดงานครับ
สีฟ้า
ดังนั้นวันนี้ ถือได้ว่าเป็นเก้าอี้การกุศลสำหรับนักเรียนอาหารกลางวัน เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่า งาน 9 วัน 9 คืนชมคอนเสิร์ตฟรีครับฟรีครับไม่ได้เก็บบัตรค่าผ่านประตูใดทั้งสิ้นครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็น FC ของป๊อปปี้ ของไลอ้อนกาดบัณฑิต ของศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ด ทุกท่านขอต้อนรับเลยครับ จับจองเจ้าของเก้าอี้ได้เลยครับ
ชอบแย่แกอย่างนั้นแหละแกชอบไปอย่างนั้นแหละ
บรรยากาศหน้างานนะคะ วันนี้ถ้าคุณพ่อสุรพลอยู่ก็จะอายุ 95 ปี